สวัสดีค่ะ พวกเรา Pro Gadgets นะคะ วันนี้ปอยมาอยู่กับเจ้าลำโพงพกพาแบรนด์ aiwa นะคะ คลิปนี้นะคะเราได้นำ aiwa ทั้งสองรุ่นมาเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่าง MI-X105 Retro Pro กับ MI-X155 Retro Plus Pro ว่าจะมีอะไรที่เหมือนและแตกต่างกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้พวกเรา Pro Gadgets ด้วยนะคะ นี่นะคะก็คือของทั้งหมดที่อยู่ในกล่อง ชิ้นแรกเลยนะคะ ก็จะให้มาเป็นถุงแบบนี้เลย ข้างในก็จะมีคู่มือการใช้งาน ใบรับประกัน สายเชื่อมต่อ AUX และสาย USB to Type C ค่ะ ส่วนอีกตัวนะคะก็จะให้มาเหมือนกันทุกอย่างเลย ชิ้นต่อมานะคะก็จะเป็นสายหูหิ้วนะคะ ที่เอาไว้เกี่ยวกับหมุดด้านข้างของลำโพงค่ะ ในเรื่องการดีไซน์ด้านบนนะคะ วัสดุจะเป็นหนังสีเดียวกันกับตัวลำโพงเลยค่ะ และส่วนตรงกลางจะมีการปั๊มตาโลโก้ aiwa ค่ะ ส่วนอีกด้านนะคะจะเป็นวัสดุหนังกลับ ลักษณะก็จะเป็นขนๆนุ่มๆสีแดงสดได้มาเหมือนกันทั้งสองรุ่นแบบนี้เลยนะคะ และนี่ก็คือพระเอกของเราทั้งสองตัวเลย รวมถึงด้านหลังด้วยนะคะ ข้างขวาสีขาวนะคะก็จะเป็น aiwa MI-X105 Retro Pro ส่วนข้างซ้ายสีดำนะคะก็จะเป็น aiwa MI-X155 Retro Plus Pro ค่ะ ด้านหน้านะคะก็ออกแบบมาเป็นตะแกรงและถากหุ้มด้วยวัสดุคล้ายๆด้ายทอผ้าที่ดูลงตัวสวยคลาสสิกถูกใจสายวินเทจแน่นอน และที่สำคัญออกแบบมาเหมือนกันทั้งสองรุ่นเลยนะคะ ส่วนรอบๆตัวเครื่องหุ้มด้วยหนังเหมือนกันทั้งสองรุ่นไม่ต่างกันเลยค่ะ เรามาดูด้านบนกันบ้างนะคะ ซึ่งให้มาเหมือนกันทั้งสองรุ่น เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ปุ่มเล่นเพลงก่อนหน้า ปุ่มเล่นเพลง หยุดเพลง ปรับเปลี่ยนโหมด รับสาย วางสาย ปุ่มเล่นเพลงถัดไป และ pair ปล่อยสัญญาณบลูทูธ แท็บแสดงสถานะแบตเตอรี่ ปุ่มควบคุมปรับเสียงแหลม ปุ่มควบคุมปรับเสียงเบส ปุ่มควบคุมปรับระดับเสียง สวิตช์เปิดปิด และถ้าสังเกตจะมีรูเล็กๆ ก็คือช่อง speakerphone ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังก็จะมีช่องพอร์ตชาร์จ DC 5 วัตต์เป็น USB Type C ช่องเชื่อมต่อแฟลชไดรฟ์ไว้เปิดเพลง ช่องเชื่อมต่อ AUX ช่องใส่ SD card และช่องขับเบสด้านหลังค่ะ ซึ่งที่เห็นมานี้นะคะ ทั้งสองรุ่นก็ให้มาเหมือนกันทั้งหมดอีกเช่นเดียวกันค่ะ โดยทั้งสองรุ่นนี้นะคะ จะให้ระบบการเชื่อมต่อบลูทูธเวอร์ชัน 5.0 เหมือนกันเลยค่ะ และจะมีฟีเจอร์ True Wireless Stereo เอาไว้เชื่อมต่อกับ aiwa รุ่นเดียวกันได้อีกหนึ่งตัว ย้ำนะคะว่าเชื่อมต่อได้แค่รุ่นเดียวกัน ข้ามรุ่นแบบนี้ไม่ได้นะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ aiwa ให้ฟีเจอร์นี้มาทั้งสองรุ่นเลย แล้วก็จะมี Hand Free Function สามารถพูดคุยรับโทรศัพท์ได้ภายในตัวเครื่องเหมือนกันทั้ง2รุ่นเลยละค่ะ เอาละค่ะ เหมือนว่าเราจะพูดถึงจุดที่เหมือนกันไปหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีจุดไหนที่ต่างกันบ้าง อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือขนาดของเจ้าตัวลำโพงตามนี้เลยนะคะ และแบตเตอรี่เจ้าตัว Retro Pro ความจุจะอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์ใช้งานสูงสุดถึง 9 ชั่วโมง ส่วนเจ้าตัว Retro Plus Pro ความจุจะอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์ใช้งานสูงสุดถึง 12 ชั่วโมงค่ะ พูดมาถึงตรงนี้แล้วทุกคนคงอยากฟังเสียงกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวฟอยมาทดสอบเสียงให้ดูกัน ไปกันเลยค่ะ
นี่คือท่าทองที่มาฟังเพื่อนละกูรถแรงสาดมันซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม้หายขับอ่ะอ่ะและเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดปองสั้นกันจัดปองสั้นกันจัดมันสวยกันนะอีสาน
This my fashion คนน้อยเหน็บกางเกง อย่าหาเรื่องผมเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลง <laughs> This my fashion สมบัติในกางเกง ให้กูไปส่งไหมวันข้างหน้าเขาเป่าเมมโอเค let's go everybody ด่าเลยไอ้สัตว์กูด่าเลยบัสนมึงบานใดแนมหนักบอกกูเปิดเลย
พูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ
ทั้งที่รู้สึกได้ตลอด ว่านอนกอดคนที่นอกใจ
Udah beli liung bunyi, cari bebek wek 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 wek, liung bunyi ngobrol janji, wawe we wawa wewe. Cungkring cungkring mencintai, udah beli mengingkari, aduh sakit hati ini, menangis setiap hari.
ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเจ้าพนุ่ม bad boy
แค่เธอ แค่มีเธอ ไม่ว่าจะ โลกที่ไร้ดวงดาวแต่ว่าสองเราเจอกัน
ฉันรักใครฉันต้องเป็นคนผิดหวังสุดท้ายไม่รัก
ไปและใจมันแตกทุกครั้งทำไมต้องเป็นฉัน รู้ทุก
บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกอ้อนวอนฟ้าคอยฝนมันตก ตกแห้งแห้งให้บักแตงเป็นน้อย ตกอวยอวยให้บักกล้วยเป็นหวีเออฮะเออ
น้ำตาตกลงโจกจากโบกมันจังสิพอพอสิขาคนจังมึง ให้ตายไปจากใจ เครียดให้คักคักเบิดเหล่าจักว่าจักให้ก็ยังบ่ตาย ยังบ่ตายไปจากใจ
ผมบ่มีเงิน
ทองของมันเป็นแสนเป็นล้าน ถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โตบ่ได้ใส่ชุดโกหรูหราก็บ่สำคัญเท่าเฮาฮักกันดอกหัวใจ
เป็นยังไงกันบ้างนะคะกับเสียงของเจ้าทั้งสองรุ่นนี้
ขอ
ในส่วนตัวฟอยนะคะ คิดว่าเสียงเบสกับเสียงแหลมสามารถแบ่งโซนเสียงกันได้อย่างชัดเจน เบสหนักแต่ไม่หนักจนเกินไป แต่ที่เห็นว่าดีมากๆ จะเป็นเสียงกลางหรือเสียงคนร้องที่ทำออกมาได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งสองรุ่นนี้มีเสียงที่ดีคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากเป็นเจ้าของ aiwa MI-X105 Retro Pro และ MI-X155 RETRO Plus Pro สามารถจิ้มลิงก์ที่ description ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ฟอยและ Pro Gadgets ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Welcome to AIWA. Bluetooth mode.